สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับเม่ปิ่น เมื่อเมื่อเมื่อกี้ครับเม่ปิ่นแกบอกว่าแกถูกเลขเก้าห้าครับเลขบน หมาหอนยังคักเลยครับ ทุกคนได้ยินไหมครับ ก็ได้ยินพอๆกันนะครับเนาะ ก็ตอนนี้เวลาจะตีหนึ่งแล้วครับ เสียงหมาหอนยังคักเลย ขนคิงกระลุกยาวยาว เฮ้ย ผมจะบอกความฝันของเม่ปิ่นย่ำใดครับหมาหอนลัดตลอดเลย เดี๋ยวลองมึงครับเพื่องูนี้จะมาอีกเม่ปิ่นครับโอ้ย ขนลุกยาวเลยนี่ครับ อาจจะบ่เห็นกันนะครับนะขนลุกขนตังเลยไม่ใช่บ่บ่แม่นครับว่าขนลุกเลย ขนหัวกระลุกครับ สิ่งที่ผมจะเล่าครับมันเป็นความฝันของเม่ปิ่นซึ่งวันนี้ครับเม่ปิ่นครับเพิ่นฝันว่าเจ้าของน่ะได้เดินทางไปประเทศกัมพูชา ซึ่ง ตั้งแต่เกิดมาครับเม่ปิ่นบ่เคยเดินทางไปประเทศกัมพูชาสักครั้งครับ แต่ในความฝันจะได้กระบุครับว่าตัวเองได้เดินไป ประเทศกัมพูชาได้จังไดกระบุ ความฝันของเราครับหลายงวดที่ผ่านมาฝันของเม่ปิ่นเม่ปิ่นเข้ามาหลายงวดมากๆนะครับแล้วก็เข้าเลขสามตัวนี่มาบ่อยเหลือเกิน ตั้งแต่หลายงวดตั้งแต่หลายงวดก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆครับแต่หากว่าหลายคนฟังครับ หลายคนก็ เหมือนผมได้ยินอย่างสักอย่างครับก็โอเคครับทางมัน เม่ปิ่นแกฝันแม่นนะครับแล้วก็ฝันถูกเลขสามตัวนี่คือมาหลายงวดเหมือนกัน แล้วก็แกก็ถูกเลขแบบจังๆสามตัวตรงสามตัวโต๊ดนี่คือมาเยอะเหมือนกัน งวดนี้ครับเม่ปิ่นเพิ่นก็เลยอยากเล่าความฝันให้ฟังครับเอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางก็ได้ครับแกฝันว่า ตัวเองครับเดินทางไปประเทศกัมพูชา เพื่อไปร่วมงานพิธีอย่างสักอย่างครับแต่ว่าบัดพ่อไปแล้วครับมันกลายเป็นงานศพ มันกลายเป็นงานศพแต่ในความฝันคือแปลกมาก คือประประประเพณีบ้านเฮาครับเวลางานศพเนาะจะเป็นงานศพใส่ชุดขาวชุดดำใช่ไหม แต่ว่าในความฝันครับเขาใส่ชุดบ่เหมือนกับบ้านเฮาไหม ผมก็เลยถามว่าเขาใส่ชุดแบบไหน เขาใส่ชุดสีแดง เขาใส่ชุดสีแดงทั้งหมดเลย ทุกคนใส่ชุดสีแดงหมดเลย แล้วเม่ปิ่นใส่ชุดอย่าง เม่ปิ่นในความฝันก็ใส่ชุดชุดสีแดงเหมือนกัน เม่ปิ่นแล้วก็เลยงงว่าความฝันอีหยังคือแปลกแท้ คือใส่สุดอีหยังคือใส่สุดสีแดงว่าซั่น คือเรื่องราวของฝันนี่คืออยู่ในประเทศกัมพูชา ทั้งที่ว่าตัวเองไม่เคยไปประเทศกัมพูชาเลยสักครั้ง แล้วก็เขามีพิธี เอ๊ะจะเอ็ดหยังเกี่ยวกับศพนี่แหละแกก็ยืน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 ดูอยู่ห่างๆ เพิ่นบ่ได้เข้าไปใกล้เลยครับมันบ่ได้เข้าไปใกล้แต่ว่ายืนดูอยู่ เขากับพากันเฮ็ดดูนี่นั่นเหมือนกับการจะทำพิธีเหมือนกับจะเผาศพสินะ เม่ปิ่นก็ยืนอยู่ยืนอ่ายืนดูอยู่ว่าซั่น บอกบอกไปมากับ คัดค้านกันของครับเพราะว่า ตอนนี้คือสั่น คือเหมือนกับ ระแวง หมาก็หอนครับตั้งแต่เริ่มต้นสวัสดีแหละตอนนี้ก็ยังก็ยังหอนอยู่เนี่ยยังพอหยุดอยู่ คือ เม่ปิ่นยืนดูเขาทำพิธีจะเผาศพครับแต่แปลกก็ตรงที่ว่าเขาใส่ชุดสีแดงทุกคนเลย หลังจากนั้นครับเขาก็ให้พิธีไปเม่ปิ่นก็ยืนดูอยู่ สักครู่นึงครับเขาก็เฮ็ดพิธียันสองสยางนะครับก็ตี ตีแบบ คือยังไงอันนี้หน่อยครับอันนี้หน่อยเหมือนกับระฆังหน่อยนะป้องป้องป้องนะครับเขาก็ตีป้องป้องป้องครับแบบพอตีเสร็จครับ จากมีมีผ้ามีนะครับใส่ชุดสีขาวครับ มามามาเขียนแบบเหมือนกับตัวเป็นภาษากัมพูชานะ บัดพอเขียนแล้วมันก็กลายเป็นตัวเลขครับ เหมือนครับเอาขาวๆครับเอาเหมือนกับปูนขาวครับมาเขียนมาเขียนอยู่บริเวณอยู่เกี่ยวกับศพนะครับมาเขียนเลขซึ่งเม่ปิ่นครับแกก็เห็นตัวเลขชัดเจนมากเลยก็คือเก้าหก เก้าหกครับชัดเจนมากเลยคือเขาเขียนเก้าหก เก้าหกนะแล้วก็มันจะมี พราหมณ์อีกคนหนึ่งครับมาเขียน มาเขียนเลขสอง มาเขียนเลขสามมาเขียนเลขหก เป็นเลขสองเก้าหก สามเก้าหกและก็หกเก้าหก นี่คือตัวเลขที่เขาเขียนแต่ตัวเลขที่เขียนบนสุดก็คือเขียนเลขหกเก้าหก บนสุดก็คือเขียนหกเก้าหก แต่ว่าเลขสามเก้าหก สองเก้าหกคือเขียนอยู่ข้างล่าง บริเวณที่ว่าศพนอนอยู่นะครับ แล้วจู่ๆครับมันจะมีกระดาษเหมือนกับโคมลอย เหมือนกับโคมลอยเหมือนกับว่าตัวเองว่า เหมือนกับโคมที่ว่าเขาโคมเขาจะจุดนะครับ มันเขียนตัวเลขอยู่อยู่ภายในโคมครับคือเลข เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่งตัวบางไงครับแล้วก็เม่ปิ่นครับแกได้ยินว่านี่นี่คือบ้านของศพคือเก้าห้าหนึ่ง แต่ว่าตัวเลขที่ว่าเขียนอยู่ในศพก็คือหกเก้าหก สามเก้าหก สองเก้าหกนี่คือเม่ปิ่นเห็น แต่ว่าโคมที่ว่าลอยอยู่บนข้างบนศพครับเขาบอกว่านี่คือบ้านของศพก็คือเลขเก้าห้าหนึ่ง นี่คือตัวเลขที่เม่ปิ่นแกเห็นในความฝัน มันแปลกตั้งแต่ชุดแล้วครับชุดสีแดงทั้งหมดเลยเม่ปิ่นก็ใส่ชุดสีแดง เม่ปิ่นก็บ่เคยฝันเนาะไม่เคยฝันลักษณะแบบนี้ไม่เคยฝันว่าตัวเองไปกัมพูชา เม่ปิ่นหูเลยได้ว่าเป็นประเทศกัมพูชาเพราะว่าเขาบอกภาษากัมพูชากันทั้งหมดเลยแล้วก็เขาเขียนอยู่ว่า กัมพูชาประเทศกัมพูชาเขาเขียนเต็มครับอยู่บริเวณนั้นทางทางว่าที่ตัวเองไม่เคยไป หรือว่าผีสิมาบอกเลขบ่ว่าซั่น ผีจะมาบอกเลขแท้ๆว่าซั่นตอนนี้ก็ยังขนคิงลุกบ่เซาอยู่ครับ ตัวเลขครับเม่ปิ่นแกเห็นในความฝันเนาะคือหกเก้าหก สามเก้าหกแล้วก็สองเก้าหกแล้วก็เลขที่บ้าน คือเก้าห้าหนึ่ง ทั้งๆที่ว่าบ่เคยฝันแบบนี้และก็บ่เคยไปจักเทื่อแต่ฝันได้ยังไงก็ไม่รู้แต่ฝันว่าตัวเองได้ไปยืนทำพิธีอยู่ในอยู่บริเวณนั้นว่าซั่นใส่ชุดสีแดงเต็มหมดเลยเม่ปิ่นก็ใส่ชุดสีแดงเหมือนกัน นี่คือความฝันของเม่ปิ่น แกฝันบ่ยาวหรอกครับเพิ่นว่าฝันบ่ยาวหรอกฝันสั้นๆว่าซั่นแต่ว่า ฝันแบบ เป็นตาย้านแหมเป็นตาย้าน บ่ฮู้ว่าเจ้าของไปได้จังได ไม่รู้จักใครสักคนเนี่ยแต่ว่าเจ้าของยืนอยู่ในพิธีเขาเฮ็ดพิธีกรรมนะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้ใดเสียชีวิตเด้ไม่รู้ว่าใครตาย แต่เหมือนเขากำลังจะเฮ็ดพิธีมันจะเหมือนกับจะเผาศพพอหยังสักอย่างล่ะมีหอดพงหอดผ้ามาเขียนยันเขียนนั่นให้ว่าซั่นแต่มันกลายเป็นตัวเลขคือแนมเห็นชัดเจนมาเลยเพราะว่าเขาเอามือน่ะ จับแป้งจับแป้งแล้วมาเขียนอ่าตัวอักษรตัวอย่างสักอย่างครับมันว่าซั่นเห็นเป็นตัวเลขนะ มันจะมาอีกบ่น้องวดนี้น้อว่าซั่นฝันเลขสามตัวนี่คือมาหลายงวดละ หนึ่งมีนาหกเจ็ดเนี่ยสิมาอีกบ่น้อแล้ววะแต่ถ้ามาก็ดีใจด้วยผมนะ ถ้าถ้ามาเนี่ยก็คือสิดีใจล่ะเพราะว่าสิได้ ซื้อเลขสิได้ถือเลขว่างวดนี้ ก็ลองมึงครับเพื่อสิได้โชว์นะครับเนาะฝันเม่ปิ่นครับเป็นฝันยามใดกับเลขกับเขาเลขสามตัวมาหลายงวดเหมือนกันเด้ งวดนี้บ่แน่ก็ลองพิจารณามึงครับกับหวังว่าตัวเลขของฝันเนี่ยอาจจะมาให้โชคก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางครับไม่รู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหน และก็กับโปรดใส่วิจารณญาณครับในการรับชมเพราะว่าผมก็เป็นแค่คนที่เอาตัวเลขครับมาเล่าให้ฟัง ความฝันของไผที่เคยฝันแม่นก็อยากเล่าครับความฝันของไผที่ว่าฝันแปลกๆก็อยากเล่าเหมือนกัน นอกจากจะฟันความฝันแปลกๆแล้วอย่างน้อยก็ตัวเลขอาจจะมาให้โชคก็ได้ หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถูกนะครับเนาะซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเพื่อตัวเลขรางวัลใดมันอาจจะมาตรงๆเลยก็ได้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม